อย่าพึ่ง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 
เอาแล้วอ่ะ
เอาแล้ว
อ้าว
โอ้ก็เอาเปรียบอ่ะก็เอาเปรียบอ่ะบอกยังไม่เอาไม่ต่อยก่อนเลยอ่ะ
ไม่รู้ นึกว่าเอาอะไรเห็น
ก็เอาเปรียบอ่ะ
เป็นรักอยู่
ลงไปเลยไอ้หัวเม่งอะลงไป
แล้วผมต้องไปแบบเลือดไม่มีอย่างเงี้ยนะ
อย่าพึ่งนะมึงอย่า
เอาดิเร็วๆดิ
คนที่ชนะอีกคนที่ชนะก็อยู่ก่อนดิคนที่ชนะ
คนที่ชนะ
ชนะ
ก็ออกดิ
ก็ออกไปดิ
อยู่ข้างบนก่อน
ออกไป
คนที่ชนะอยู่ข้างบนก่อน
ใคร
คนลงไป
ต้องออก
มาผมก็ได้มา เอาสนับมา เอายังเอาเลยนะ
เอายัง โอ้
แตก
ต่อยก่อนได้เปรียบที่หลายอ่ะ
ได้เว้ย โดเลยครับ military
เร็ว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 
นี่ผม
ไปก่อ ไปก่อกวน
ฮิวให้ผมหน่อยดิฮิวให้ผมหน่อยดิ
เร็ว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 
อีกนิดนึงอีก เต็มแล้วครับ หมดครับ
ลงไปดิลงไปดิลงไปดิ
บอกนะนับนะนับสัญญาณนะอย่าเพิ่งมาดิเฮ้ย อยู่คนละมุมก่อนให้ตูนนับ
อ้าว
เอ๊ะ
เฮ้ยเห
หรือเปล่าลองแคน
ลือกี่คนอ่ะ มันต้องมีอีกคู่หนึ่งดิ
เดี๋ยวผม กำลังเข้ามาผมกำลังเข้ามาแป๊บนึง
เออต้องมีอีกคู่หนึ่ง มันต้องมีอีกคู่หนึ่งอ่ะเพราะมันเหลือรอบจริงต้องสองคนไง
ก็ อันนี้กันนี่สามคนเลย
เซิร์ฟ 90
ลงหัวสามคนเลย
ต่อยสามคนเลยนะ
ผมด้วยผมยังไม่ต่อยเลย
เฮ้ยเมื่อกี้เสื้อแดง UM ลงต่อยแล้วใช่ปะ
คือ
ต่อยแล้วก็ให้คู่อื่นดิผมก็ต้องเข้าไปรอใช่ปะ
มั้งอยู่ดิ
อ่ะแล้วอีกคนหนึ่งอ่ะ
เนี่ย ผมยังไม่ต่อยเลยเนี่ย
ไอ้อีกคนหนึ่งอ่ะ
เอาไม่มีคู่แล้วเหรอ
ไม่มีคู่แล้วไม่มีคู่แล้ว
ไม่มีคู่แล้ว
ไม่ผมไม่ลงเดี๋ยวผมติดไฟฟ้า
เนี่ยเก็บสนามดิเก็บสนามเนี่ย
โอ้วิ่งไกลเลย
น่ะ
เขาต่อยกันหมดแล้วนี่สามคู่ก็สามคนนี่ไง
แยกคนละมุมครับแยกคนละมุมครับอ้าวออกมาทำไมกระเป๋าใหญ่
นี่ผมต่อยแล้วผมต่อยแล้ว
ใครต้องลงเนี่ย
ใครจะต่อยกับใครจะต่อยกับเด็กคนเนี่ยเอาเลย
ผมเนี่ย
เอาเลยเอาเลยสามคนสี่คนเลยได้
ผมเอง
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นรอคุณไปดูด้วย
สามคนเหรอ
นับก่อนนะ
อีกอันหนึ่งอ่ะ
ที่ผมอันหนึ่ง
มันมีทั้งหมด3อันอะผมเอาไปเองอันหนึ่ง
แป๊บแป๊บรอด้วยรอด้วยใกล้ถึงแล้ว
เฮ้ยต่อยสามคนเลยเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวแล้วต่อยสามคนเลยเหรอ
โอ้
ใครโดนลุมวะเนี่ย
อันนี้คนรอดก็ต่อยกับอีกคนนึงไง
ไอ้ใครอยู่พวกผมเฮ้ย
ผมเลือดเต็มแล้ว
ใครอยู่พวกผม
เอาแล้วครับนักมวย
ได้หมดได้หมด
มวยมุม
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ย
ไอ้ลุงผู้หญิงลุงผู้หญิงลุงตัว
เฮ้ยลุมผู้หญิงได้เปรียบเว้ย
ไอ้ลุง
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยผมชอบ
ของแบ่งกันลุงตัวผู้หญิงแล้วของแบ่งกัน
เฮ้ยมีมาอีกคนนึงอ่ะ
ไอ้โล้นแตกแล้วนะโล้นนะโล้นอย่านะ
โอ้โห แตกแต่รอบแรกเลย
รถ อย่างนี้นะรถนะ เอาเลยเอาเลย
เอาเลย
ในกรรมการไม่นับเลยกรรมการไม่นับเลย
แตกเลยอ่ะ
เอา
เอาดิ
เอาเลย
เอาดิ
เอาต่อยศพต่อยศพ
ไอ้ ไม่ได้ถ่ายชีกันอ่ะ
ครับเลย
เฮ้ยเฮ้ยผมชนะเว้ยผมชนะเว้ย
ไหนไหน
เฮ้ยเหลืออีกคนนึง
กระเป๋าใหญ่กู
เหลือลองแคน
เหลืออีกคนนึง
เหลือลองแคนเนี่ย
เหลืออีกคนนึงไม่ใช่เหรอ
อ้าวไหนอ่ะ
รีคอนเนี่ยรีคอนเนี่ยหรือรีคอนเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งต่อยอย่าเพิ่งต่อยอันยากก่อน เฮ้ยนี่นี่อย่านี่นี่ เฮ้ยวันนั้น
ขอสนับขอสนับ
เฮ้ยวันนั้น
ขอสนับด้วยครับ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เฮ้ยวันนั้น
จริงแล้ว
เอาละฮะ
นี่
จริงแล้ว
ศึก ของเด็กในร้านของคน
เฮ้ยนี่วันนั้นเราไปส่งนายที่บ้านนะเว้ย
ขอสนับมือด้วยครับจะต่อยคนข้างๆครับ
เฮ้ย เฮ้ยวันนั้นเราไปส่งนายที่บ้านนะเว้ยนี่นายจำไม่ได้แล้วเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ขอสนับด้วยครับไม่มีสนับจะไปต่อยกับเขายังไงครับ
ทวงบุญคุณได้ฮะ
มา
ไปกับศพแล้ว
ให้ตูนนับชิดมุมเลยชิดมุมเว้ย
เฮ้ยนี่คนที่ไฟนี่ตรงกลาง
เอาต่อย
ออกไปดิใครตายแล้วออกไปดิ <laughs> เฮ้ยถอยไปดิ
กรรมการ
ไอ้
ถอยไป
กรรมการ
ผมดูผมจะดู
ก่อน
กรรมการ
จะดูก่อน
เอาดิ
กรรมการ
กรรมการว่าไงครับ
เป่งเป่ง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้เปิดก่อนได้เปรียบไว้เปิดก่อนได้เปรียบ
เปิดก่อนทำไมแตกวะ
โมคะครับโมคะโมคะ
อ้าวโมฆะยังไง
เปิดก่อนทำไมแตกวะ
โมฆะยังไงอีกเนี่ยเฮ้ยยังไง
ผมลา
เฮ้ยต่อยต่อยเฮ้ยยิงคนชนะเนี่ย
อายคนเลยกูแม่งลองแคนนะเนี่ย กูลองแคนนะ
ไอ้ผมอีก60ก็ได้เป็นวิลเลียนแล้วว่ะ ลุยกันต่อเปล่า
โอ้ผมมีอีก8เองเนี่ย